สวัสดีค่ะ มาพบกับครูมิ้นนะคะ วันนี้คลิปวิดีโอนี้ สำหรับเด็กอนุบาล 3 นะคะ อนุบาล 3 จะมีแบบฝึกหัด 3 เล่มนะ มาดูกันเลยมีอันไหนมั่ง มีอันนี้นะคะ สิ่งต่างๆ รอบตัวเด็ก 1 เล่มทำวันละ 2 หน้า ส่วนอันนี้ แบบฝึกหัดตามหน่วย เทคโนโลยีและการสื่อสารทำวันละ 1 หน้า และก็อันนี้ แบบฝึกหัดตามแผนการป้องกันการทุจริตทำวันละ 1 หน้าค่ะ เรามาเริ่มเรียนกันเลย ก่อนอื่นเราจะเรียนเล่มนี้นะคะ เปิดมาที่หน้าแรกเลย เล่มนี้ก่อนจะเริ่มเรียนเตรียมดินสอยางลบ แล้วก็สีไม้ติดเอาไว้ค่ะ เอา ติดไว้ มาเริ่มเรียนกันเลย ตัวหนังสือสีเขียวเขาบอกว่า รสชาติอะไรบ้าง มีรสชาติอะไรบ้าง ตัวหนังสือสีดำ เขียนคำตามรอยเส้นปะและวงกลมล้อมรอบภาพสิ่งที่มี รสชาติสัมพันธ์กับภาพด้านหน้า อันนี้คือภาพด้านหน้าก็คือแถวนี้ทั้งแถวเลย รูปแรกคืออะไรคะ มะนาว รูปที่สอง อ้อย รูปที่สาม เกลือ รูปที่สี่ มะระ เรามาเริ่มทำข้อแรกกันเลย ข้อที่หนึ่งรูปมะนาวให้รสชาติเปรี้ยว และมาดู3รูปนี้ อันไหนให้รสชาติอะไรมั่งคะ อันนี้อะไรเอ่ย น้ำปลาให้รสชาติเค็ม มะยมให้รสชาติ เปรี้ยว อ้อยให้รสชาติหวาน เพราะฉะนั้น อันไหนที่รสชาติเหมือนกับมะนาวคะ มะยมนั่นเองที่มีรสชาติเปรี้ยว เอาวงกลมล้อมรอบไปเลยค่ะ ต่อไป อ้อยให้รสชาติหวาน รูปนี้ รูปอะไรคะ แตงโมให้รสชาติหวาน มะระ ให้รสชาติอะไรลูก ขม อันนี้คือ บอระเพ็ดให้รสชาติ ขม เพราะฉะนั้น อะไรที่ให้รสชาติหวานเหมือนกับอ้อยคะ ถูกต้องค่ะ แตงโมวงกลมเลยค่ะ ที่รูปแตงโมต่อไป เกลือ ให้รสชาติอะไรลูก เค็ม อันนี้อะไรสอนไปแล้ว มะยมให้รสชาติเปรี้ยว มะนาวให้รสชาติเปรี้ยว อะไรลูก น้ำปลาให้รสชาติอะไร เค็ม เพราะฉะนั้นเค็มกับเค็มคู่กันวงกลมล้อมรอบไปเลยค่ะ ที่ขวดน้ำปลา ต่อไป รูปมะระให้รสชาติอะไรลูก ขม อ่ะ เกลือให้รสชาติอะไรคะ เค็ม บอระเพ็ดให้รสชาติอะไรลูก เรียนไปแล้วเมื่อกี้ อ่ะ ขมนั่นเอง อันนี้คือแตงโมให้รสชาติอะไรคะ หวาน เพราะฉะนั้น อะไรที่คู่กับมะระคะที่มีรสชาติเหมือนกัน ก็คืออะไรลูก รูปนี้ใช่ไหม รูปนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ รูปนี้ คือบอระเพ็ดนั่นเอง วงกลมล้อมรอบไปเลยค่ะ ต่อไปมา ต่อไปจะให้เด็กๆเขียนตามรอยเส้นปะ ก่อนจะเขียนตามรอยเส้นปะ เรามาสะกดคำกันก่อน คำแรก คำว่าเปรี้ยว ปอรอเอียวอเปรี้ยว เปียวไม้โทเปรี้ยว หอวออานอหวาน คอเอะมอเค็ม ขอ